ศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้จัดพิธีสวนสนามอำลาธงชัยเฉลิมพล และผู้บังคับบัญชาให้แก่ทหารกองประจำการที่ได้รับใช้ประเทศชาติมาตลอด สอง ปีเต็มอย่างสมเกียรติ พลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ทหารกองประจำการดีเด่น และสวนสนามเพื่ออำลาธงชัยเฉลิมพล และผู้บังคับบัญชาให้แก่ทหารกองประจำการ ในสังกัดหน่วยขึ้นตรงของศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลัดที่ สอง ณ ลานกีฬาอเนกประสงค์ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ โดยมีทหารกองประจำการ ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตภาคกลางตอนบน และภาคเหนือตอนล่าง จากกรมนักเรียนโรงเรียนทหารปืนใหญ่ กองพันบริการ กองบริการ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ กองพันทหารปืนใหญ่ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ และหน่วยตรวจโรค ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ที่รับราชการครบกำหนด จะได้รับการปลดจากกองประจำการ เป็นทหารกองหนุน ประเภทที่ หนึ่ง ชั้นที่ หนึ่ง ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง นาย ที่ได้เสียสละเข้ามารับราชการเป็นทหารรับใช้ประเทศชาติ มาเป็นเวลา สอง ปีเต็ม เพื่อร่วมการปกป้องสถาบัน ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จนครบกำหนดปลดประจำการ และสมควรได้รับการยกย่องเชิดชู ด้วยการเข้ากระทำพิธีดังกล่าวอย่างสมเกียรติ
และจะปลดจากกองประจำการ